เน่เน่แน่แน่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมบอกอย่างนี้เลยนะครับผมเขียนเลขจินดามณีนะตัวเจาะๆเลยแบบจับมือเขียนเลยเลขแบบนี้ครับ โปรดใช้วิจารณ์ญาณในการรับชมนะผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องเลยกับเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นนะ แนวทางใครๆก็ว่าให้ทั้งนั้นให้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่แม่นๆอย่างผมเนี่ยมีหรือเปล่าล่ะแล้วแนวทางก็ไม่ผิดกฎหมายใครๆก็ให้เนาะแต่มีคนให้แม่นๆอย่างผมไหมล่ะ ถ้าแม่ๆอยากได้เลขแบบนี้ตัวเจาะๆแบบนี้นะทั้งผัดไทยนะที่จะถึงเนี่ยแล้วก็นะชาไข่มุกริมฝั่งโขงแล้วก็ก๋วยจั๊บญวนนะก็ออกมานะครับไม่ได้อยู่วงเวียนใหญ่แล้วนะครับผมอยู่ที่หนองเสือประทุมธานีประกาศข่าวนะครับในวันที่ยี่สิบแปดธันวาเนี่ยนะครับหกแปดเนี่ยยาวๆไปเลยเก้าวันเก้าคืนเฉลิมฉลองหลวงปู่สวงนะยาวไปเลยนะครับมีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยก็มาเขาน์ดาวก่อนนะครับไปถึงวันที่หนึ่งแล้วยาวไปถึงวันที่ห้ามกราเลยปีหกเก้าเนาะยาวๆเลยมีทั้งให้แนวทางโชคทุกวันนะนะครับไม่ว่าจะนะตำลาวตำนอยตำไทยอะไรกันเงี้ยนะทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็นะครับมีเน็ตไอดอลมีการแสดงมีดนตรีให้ความบันเทิงได้ทั้งโชคได้ทั้งแนวทางแม่นๆออกมาเจอกันนะครับเก้าวันเก้าคืนแต่วันนี้วันจันทร์เอาก่อนใครอยากได้แบบนี้นะครับเนาะชาไข่มุกริมฝั่งโขงออกมาเจอกันที่เรือนมหาเศรษฐีบารมีหลวงปู่สวงนะบอกไปแล้วอยู่ประทุมธานีหนองเสือประทุมธานีแต่ถ้ามาไม่ได้ล่ะแม่แต่ถ้ามาไม่ได้อยากจะได้ดูดวงทางออนไลน์มีค่าครูนะครับมีค่าหมากค่าภูค่าน้ำค่าไฟถวายหลวงปู่สวงนะแล้วออกมาเจอกันครับการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐออกมาเจอกันจะได้เฮงๆครับ